ก่อนหน้านี้เมื่อนานมาแล้วครับ ข้าวเขมรนะเป็นพันธุ์ข้าวหอมก็ได้รับรางวัลเหรียญทองในการในโครงการประเมินคุณภาพเมล็ดข้าวยาวจีนอาเซียนครั้งที่สอง เมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ ในตอนนู้นเลย แต่ว่ามาปัจจุบันนี้คือข้าวเขมรค่อนข้างจะคุณภาพตกมากถึงขั้นที่สหภาพยุโรปเขาไม่รับซื้อเลยนะ มันเกิดอะไรขึ้นกับข้าวเขมรแล้วเนี่ย สนับสนุนโดยรองเท้าไทยแท้รองเท้านันยางใส่ตั้งแต่เด็กจนโต ก็ถือว่าประสบปัญหาหลายๆอย่างเลยครับเกี่ยวกับข้าวเขมร ทางฝ่ายค้านเขาก็เรียกร้องให้รัฐบาลตรวจสอบหน่อยเกี่ยวกับการส่งออกข้าวของเขมรเนี่ยที่มันดูจะมากเกินไปด้วย เพราะว่าผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขาดูจะมีความกังวลนะเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของเกษตรกรชาวเขมรบางส่วน เนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยขาดตลาดเลยหลากหลายมากด้วยหลากหลายแบบ ความกังวลนี้ก็เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เกษตรกรของเขาประสบปัญหามากมายครับ อย่างเช่นในบางจังหวัดนะ ก็มีชาวนาเขมรเนี่ยประท้วงต่อต้านเกี่ยวกับข้าวขายถูกแล้ว แบบว่าทำไมมันขายถูกแท้อุตส่าห์ปลูกมาด้วยความยากลำบากอยู่ดีๆมาตัดราคาแบบนี้ได้เหรออะไรเงี้ยนะ บางจังหวัดก็เป็นปัญหาเกี่ยวกับการขาดน้ำสำหรับทำนาแห้ง เออ ปัญหาขาดน้ำนี่ในเขมรนี่ยังทั่วอยู่เลย นอกจากนี้เมื่อเร็วๆนี้นะทางสหภาพยุโรปเขาก็ปฏิเสธที่จะซื้อข้าวของเขมรแล้ว เนื่องจากพบว่ามีสารกำจัดศัตรูพืชตกค้างมากเกินไป คือจากที่เคยประกวดได้รางวัลเหรียญทองมาตอนนี้คุณภาพแบบย่ำแย่เลยเขาไม่เอากัน เออแล้วใครจะซื้อล่ะ ข้าวนี่มันเป็นของกินนะซื้อไปก็ต้องเอาเข้าปากใช่ไหม แล้วมันเป็นสารกำจัดศัตรูพืชเยอะขนาดนี้ไม่กล้าซื้อก็หรอก นักวิจารณ์การเมืองชื่อคิมซกเนี่ยเขาค่อนข้างจะกังวลครับ แล้วก็มีการเรียกร้องให้รัฐบาลกับกระทรวงเกษตรเนี่ยตรวจสอบแล้วก็ทำความสะอาดหน่อย เพื่อไม่ให้เสื่อมเสียชื่อเสียงของเขมรในตลาดส่งออก แต่คือมันเสียไปแล้วเขาถึงไม่เอา เพราะว่าทั้งสหภาพเลยนะที่เขาไม่เอา เขาบอกว่าถ้าหากวิกฤตสารกำจัดศัตรูพืชตกค้างในข้าวเขมรยังดำเนินต่อไปในอีกสองหรือสามปีข้างหน้าแบบนี้ เกษตรกรชาวเขมรจะต้องเผชิญกับปัญหาการไม่มีตลาดขายข้าว แล้วก็ต้องไปขายข้าวราคาที่ถูกกว่านี้ไปอีก คือจากปกติตอนนี้ก็ถูกอยู่แล้วชาวนาถึงได้ประท้วงไง และในที่สุดนะอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้าเนี่ย พวกชาวนาชาวเขมรเกือบทั้งหมดจะต้องหนีออกจากทุ่งนาแน่นอน ก็คือไม่ทำมาและข้าว พื้นที่เกษตรกรรมของเขมรก็จะตกไปอยู่ในมือของพ่อค้าชาวเวียดนาม แล้วก็ชาวจีนที่เขาจะมาทำนาแทน ซึ่งหมายความว่าพื้นที่การทำเกษตรของทางเขมรเนี่ยจะกลายเป็นพื้นที่เกษตรของจีนกับเวียดนามไปแทน อ่ะ จะโดนยึดไปทุกพื้นที่แล้วมั้งนี่ ก่อนในทำนองเดียวกันครับ อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะ อุ้มซัมอันเขามองว่าเป็นเรื่องที่น่ากังวลเมื่อชาวนาชาวเขมรในบางจังหวัดเนี่ย ก็กำลังประสบปัญหาราคาข้าวตกต่ำและยังมีแรงกดดันอีกหนึ่งประการก็คือการส่งออกข้าวของเขมรไปยังสหภาพยุโรปที่มีสารกำจัดศัตรูพืชตกค้างเกินกว่าที่เขากำหนด เขาบอกว่าปัญหานี้ทำให้เกษตรกรชาวเขมรน่ะ หาตลาดขายข้าวได้ยากขึ้น และอาจจะส่งผลกระทบร้ายแรงต่อการดำรงชีวิตของพวกเขาก็คือเลิกทำนากันไปเลย แต่นายอุมซัมอันนี่เขารู้สึกว่าเอ๊ะบางทีแล้วไอ้ข้าวที่มันมีสารเคมีเกินนี่อาจจะไม่ใช่ข้าวของชาวเขมรนะ ก็เลยเรียกร้องให้ทางรัฐบาลและกระทรวงเกษตรเนี่ยตรวจสอบ ว่าข้าวที่มันมีสารส่วนเกินนี่มันเป็นของชาวนาเขมรหรือมันเป็นของบริษัทต่างชาติที่โกงตราสินค้าเขมรเพื่อส่งออกกันแน่ บางทีอาจจะเป็นของเวียดนามก็ได้ที่ชอบแอบอ้างว่าเป็นของเขมร เหมือนอย่างที่ทุเรียนเวียดนามนะครับที่มีสารแคดเมียมเยอะแต่ว่าไทยก็เอามาสวมสิทธิ์เอ้ยไม่ใช่เวียดนามก็สวมสิทธิ์ว่าเป็นของทุเรียนไทยแล้วก็ส่งออกไปกลายเป็นทุเรียนไทยสารแคดเมียมซะอย่างนั้นงานเข้า นั่นล่ะเขาก็เลยอยากจะให้สอบสวนหน่อยเพราะว่าเราชาวเขมรมีการทำนาที่ถูกสุขลักษณะอะไรประมาณนี้นะเขาก็อยากจะบอกแบบนั้น ปฏิกิริยาดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่ข้าวเขมรครับประมาณ สี่พัน ตัน มูลค่าราคานะประมาณ สอง ล้านเหรียญสหรัฐ บันทายเมียนเจยก็กำลังประสบปัญหาในการหาตลาดขายข้าวในราคาเกษตรกรในอำเภอบาดีจังหวัดตาแก้ว ก็กำลังประสบปัญหาขาดแคลนน้ำสำหรับการทำเกษตรกรรมแบบแห้งเช่นกัน ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ที่เคยส่งข้าวที่มันมีสารตกค้างไปนะนะ ก็ทางสหภาพยุโรปเขาก็ไม่รับแหละตอนนั้นน่ะไม่รับมาหลายรอบแล้วแต่ก็ยังเอาไปขายที่ประเทศอื่นได้อยู่ไม่รู้ละว่าประเทศไหนรับไปมีสารเคมีตกค้าง คือสหภาพยุโรปเขาเหมือนจะไม่เอามานานแล้วนะข้าวเขมรแต่ยังพอไปได้อยู่ก็คือขายให้ประเทศอื่นๆแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่ามันจะเริ่มยากขึ้นเพราะว่าประเทศอื่นๆเขาก็เริ่มจะไม่อยากได้แล้วเหมือนกันเพราะว่าปัญหาสารตกค้างที่มันมากเกินไปนี่แหละ ทางกระทรวงเขาก็พยายามจะเตือนชาวนาอยู่นะว่าเลิกใช้ยาฆ่าแมลงกับข้าวส่วนเกินในอนาคตสักทีเหอะคือบางทีมันเยอะเกินไปอะนะ แต่ก็ดูเหมือนจะไม่ดีขึ้นเลยครับค่อนข้างจะแย่ลงเรื่อยๆอ่ะทีนี้พอ ตลาดประเทศอื่นเริ่มจะไม่เอาข้าวกัมพูชาข้าวเขมรแล้วจะไปขายที่ไหนได้อีกล่ะให้ประชาชนกินกันเองงี้เหรอ จบเลยข้าวเขมรที่เคยประกวดได้เหรียญทองก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ